ในวันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับมาไกลถึงสระแก้วขนาดนี้นะครับรับรองว่าต้องมีความพิเศษอย่างแน่นอน
ครับ ถูกต้อง ครับผม
ที่นี่นะครับโรงเรียนสระแก้วนะครับมีทีมที่เป็น street dance เนี่ยเรียกว่าสุดยอดเลยทีมหนึ่งอยู่นะฮะ
เออ ใช่ครับ
และตอนนี้ตัวแทนก็อยู่กับเราแล้วนะครับน้องออมสินนั่นเองนะฮะสวัสดีครับน้องออมสินครับ
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมชื่อออมสินนะครับ อยู่ม.5/9 ครับ
ครับ
ม.5/9 เอง
ทีมพวกเราชื่อ Sky Scraper ครับผม
แปลว่าอะไร
ตึกละฟ้าครับพี่
ตึกระฟ้าทำไมถึงมีที่มาที่ไปว่าตึกระฟ้า
ตึกละฟ้า ทำไมถึง ใช่
คือพวกเราอ่ะจะทำแบบจุดเล็กๆก่อนครับแล้วค่อยไปกำเนิดให้เป็นตึกใหญ่ๆครับ
อ่าฮะ
อ๋
อ่าฮะ
ครับผม เราจะทำให้
อ
คือเหมือน
มันเป็น
เหมือนเลโก้ใช่ไหม
เราเป็นแค่ตึกก่อนอยู่ตอนนี้แต่เราจะ
ใช่ครับ เราทำให้เล็กๆก่อนแล้วจะสูงไปเรื่อยๆครับผม
ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อไปเหยียดอยู่ที่บนฟ้านั้น
แม่แสดงว่าผ่านการคิดมาอย่างดีเลย
ใช่ครับ
โอ้สุด
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ยอด
ทีนี้วันนี้พี่อยากจะรู้นิดนึงว่าเด็ก street ตัวจริงเนี่ยเขาต้องแต่งตัวกันยังไง
มันไม่จำกัดครับแล้วแต่เพลงแล้วแต่ทีมด้วยครับว่าจะคิด
ครับ อืม
อ๋อ
คอนเซปต์ออกมาเป็นแบบไหนมากกว่า
อ๋อคือมันก็แล้วแต่คอนเซ็ปต์ที่เราจะวางไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าฮะ
แต่ผมได้ยินมาว่าใช่ไหมคุณมันบอกว่ามันจะมีแยกเป็นโซนแบบยุโรปอเมริกาหรือเอเชียอะไรเงี้ยมัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะไม่เหมือนกัน
แตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ก็คือยุโรปออกจะเป็นคนผิวดำครับ
เออ
แล้วก็จะเป็นเหมือน
อ๋อ
ยุโรป
แบบสีที่แบบตัดกับผิว
นี่เคยเห็นในหนังสีแป๊ดๆอ่ะเหมือนแล้วแบบอยู่ในปั๊บ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าใช่ครับแล้วก็พวก
ต้องใส่สีแดงสีเหลืองสีส้มใช่ไหม
อ่าฮะ
ใช่นาฬิกาทองอะไรอย่างงี้
อ๋
อ๋
พวกฮิปฮอป
อเหมือนที่เห็นในตาม
อ
MV ที่แบบ
ใช่ครับ
นาฬิกาสร้อยอะไร
ว่า
ใช่ใช่ครับ
ใหญ่ๆหน่อย
สร้อยใหญ่ๆ
ใช่ครับอันนั้นจะเป็นออกฮิปฮอป
อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วไหนมีโซนอื่นอีกเปล่า
เออ
โซนก็เป็นแต่เดี๋ยวนี้ไทยก็จะเน้นแบบเด็กแก๊งแล้วฮะ
เด็ก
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 แก๊ง
แก๊ง
แก๊งอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้คือเด็ก
อ๋อยัง
ใช่ใช่ชุดแบบนี้ชุดอย่างนี้คอนเซ็ปต์มันไม่ปิดกั้นครับพี่
แก๊ง
ไม่ปิดกั้นสามารถเอาอะไรมาเสริมมาเติมมาแต่งได้
ไม่ street ไม่ปิดกั้น ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
เราจะรวมกับทั้งยุโรปกับไทยมารวมกันก็ได้ครับพี่
ไปหาซื้อเสื้อผ้ามาจากไหน
นี่เลยโรงเกลือพี่
นะเห็นไหมโรง
ลงเกลือดังมาก
โรงเกลือ
เกลือ
ไปโรงเกลือกลับมาเป็นเศรษฐีอะพี่
ๆเหรอ
กลับมาเป็นเศรษฐีเลย
ทำไมได้อะไรกลับมา
ก็คือของมันถูกครับ
ของมันถูก
แล้วเราสามารถซื้อได้แล้วลดราคาเขาได้ครับ
ต่อได้กันหนำ
ต่อได้อีก
ใช่
เลย
มันมีสูตรพี่
สูตรว่าไหนบอกสูตรพี่หน่อย236หรือ248
เดินไปครับ ก็คือเดินไปเดินไปก็ ถ้าสมมุติว่าเขาแบบ คือเขายังไงอะเขาแบบราคาสูงเกิน
อ่า
เรา
สมมติเดินมาเดี๋ยวพี่เป็นคนขายเดินมาปั๊บ
อ่า
300 300 300ครับ300
ครับพี่
300 บาท
300 แพงไปพี่ ไม่เอา100ได้ไหม
ร้อย
โอ้ย
ไม่ได้
หนึ่ง
100โอ้ถูกไปเปล่า
บอกงี้เลยเหรอ
โอ้ยเนี่ยนี่ครับ แล้วก็เดินกลับเดินออกนะครับ เดี๋ยวเขาตามเอง
อ๋อสมมติเราเดินไปปั๊บไม่ได้มานี่มานี่มานี่
ได้เดินไป น่า
ร้อย
รอบนึงก็ได้รอบนึงก็ได้รอบนึงก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ร้อย ไม่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยพี่
โอ้
โอ้
แล้วที่บอกว่าลงเกลือเนี่ยถ้าพี่สองคนไปนะครับกลับมาเนี่ยแปลงร่างเป็นเด็ก
ครับ
street เหมือนเราเลยป่ะ
แน่นอนครับพี่
จะแบบว่าเปลี่ยน look ไปเลยเป็นแบบ street
ใช่
แต่ว่ารองเท้า
จะแบบ
ใช่
เต้นได้เลยใช่ไหมมีหมวกมีเสื้อกางเกง
กางเกงหมวก
ครับ
รองเท้า
ใช่
accessory เครื่องประดับมีทุกอย่าง
จริง
ใช่
เลยใช่ไหม
เหรอ
ครับใช่ใช่
เรียกว่าไปทีเที่ยวเดียวไม่ไปรอบเดียวไม่เสียเที่ยวแน่นอน
ครับ
กลับมาได้ของทุกอย่างใช่ไหมฮะ
ครับผม